เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
เรื่องของการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็มีมาตรการมีวิธีการมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันแต่ว่าทำไมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเลขการติดเชื้อแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยโอ้ยวันนี้มา แปดพัน กว่าคน แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า
อืม
คนด้วยกันแล้วก็ตัวเลขของการเสียชีวิต ห้าสิบหก คนทีนี้ไอ้ที่อยากพูดเช้าวันนี้ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
อ
ตกลงแล้ววัคซีนที่เราฉีดฉีดกันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่โดยเฉพาะตัวซิโนแวคที่ก่อนหน้านี้เร่งฉีดกันให้เหลือเกินอย่างที่ภูเก็ตหรือว่าหลายที่ที่บอกฉีดไปเยอะๆแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าซิโนแวคก็ส่วนหนึ่งแล้วก็แอสตราเซเนกาก็อีกส่วนหนึ่ง
ืม ค่ะ อืม
เอาให้ชัดเลยนะวันนี้เนี่ยมันมีข้อมูลออกมาไม่ว่าจะเป็นคนที่ฉีดซิโนแวคสองเข็มแล้วแล้วก็ยังคงติดเชื้อได้หรือแม้กระทั่งผลการวิจัยที่พบว่าการฉีดซิโนแวคสองเข็มนั้นถามว่ามันมีภูมิไหมมันมีแต่คุณผู้ชมเราต้องไม่ลืมนะว่าซิโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนที่พัฒนามาจากประเทศจีนเพราะฉะนั้นเชื้อตั้งต้นเนี่ยมันมาจากอู่ฮั่นตอนที่มีการระบาดรอบแรกเนี่ยเป็นการระบาดเชื้อในอู่ฮั่นจีนก็เอาเชื้อตัวนี้ไปพัฒนาแล้วก็วิจัยเป็นวัคซีนออกมาเป็นซิโนแวคแต่ปัจจุบันนี้ที่มันกำลังระบาดในบ้านเรามันไม่ใช่เชื้อตั้งต้นจากอู่ฮั่นแล้ว
ค่ะ อื
มันเป็นเชื้อโควิดที่กลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้านั่นก็คือสายพันธุ์ของอินเดียเพราะฉะนั้นวัคซีนที่มันใช้อยู่มันรับมือกับสายพันธุ์จากอู่ฮั่นมันไม่ใช่รับมือจากสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียหรือตัวเดลต้าเพราะฉะนั้นแล้ว
ม ค่ะ อืม
การจะทำให้ภูมิของคนไทยที่ได้รับวัคซีนไหนๆก็ฉีดแล้วเนี่ยต้องฉีดแบบมีประสิทธิภาพไม่อย่างนั้นจะเป็นการฉีดทิ้งฉีดขว้างฉีดไปทำไมฉีดแล้วช่วยอะไรไม่ได้ฉีดทำไมเสียเวลาเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งบุคลากรมันก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมสูตรออกมาก็คือว่าหนึ่งใครที่ได้รับวัคซีนสองเข็มจากซิโนแวคแล้วนี่ไงคนเนี้ย
จริง อืม อืม
ได้รับสองเข็มจากซิโนแวคเดี๋ยวรอเลยนะครับมันจะต้องมีเข็มที่สามที่เขาเรียกว่า booster booster ก็คือเข็มที่สามที่ฉีดไปเพื่อกระตุ้นภูมิของร่างกาย
อืม
ให้มันขึ้นมาทำหน้าที่สามารถที่จะช่วยเรื่องของโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครที่ฉีดซิโนแวคไปหนึ่งเข็มแล้วเข็มที่สองควรจะเป็นยังไงความรู้ดั้งเดิมตั้งแต่ต้นเลยในการพัฒนาวัคซีน ฉีดเข็มหนึ่งตัวไหนเข็มสองต้องเป็นตัวนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออที่พูดกันแต่ทีนี้เนี่ยของไทยเนี่ยเข็มหนึ่งถ้าเป็นซิโนแวคแล้วเข็มสองควรจะเป็นอะไร
ค่ะ
ผลการศึกษาพบว่าเข็มสองเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ซิโนแวคเพราะฉะนั้นมันควรจะต้องเป็นแอสตราเซเนกาที่ตอนนี้เป็นวัคซีนหลักของประเทศไทยหรือถ้ามีวัคซีนทางเลือกอย่างไฟเซอร์
อืม ค่ะ
อย่างโมเดอร์นาจะดีมากเพราะว่าเป็นวัคซีนประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มันสามารถรับมือกับการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าได้และถ้าเกิดเข็มหนึ่ง ที่ได้ไปเป็นแอสตราเซเนกาล่ะ
อืม
ไม่ใช่ตั้งต้นจากซิโนแวคก็เหมือนกันนะครับตอนนี้สองเข็มเนี่ยมันเป็นทฤษฎีของบ้านเราว่าสองเข็มจะต้องสลับยี่ห้อกัน
อ่าแล้วเขารองรับเหรอคะในส่วนของอ่ะซิโนแวคเนี่ยฉีดสองเข็มบางท่านก็ฉีดไปเรียบร้อยแล้วอย่างคุณวรชุนก็ฉีดไปเรียบร้อยแล้วแต่คุณจะต้องมีเข็มสามแน่นอน
ครับ สองเข็ม แน่นอนเพราะว่าอันนี้เนี่ย
เข็มสามแต่ต้องเป็นยี่ห้ออื่นถูกไหมคะ
ต้องเป็นตัวอื่นถ้าเป็นแอสตราถ้าเป็นแอสตราก็น่าจะช่วยกระตุ้นภูมิได้ดีหรือถ้าเกิดจะดีกว่านั้นก็ควรจะเป็นโมเดอร์นาหรือไม่ก็ไฟเซอร์
อ่า อืม ค่ะ ในมุมเดียวกันอย่างเล็กซี่ก็คือฉีดของแอสตรามาแล้วหนึ่งเข็มเรารออีกสิบหกสัปดาห์จริงๆแล้วเนี่ยต้องรอสิบสองสัปดาห์นะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เขาบอกว่าให้รอสิบหกสัปดาห์ไม่รู้จะเลื่อนเข้ามาอย่างไรบ้างและเข็มที่สองล่ะสำหรับคนที่ฉีดแอสตราไปเข็มแรกแล้วควรได้รับวัคซีนอะไรคะซิโนแวค
อืม ครับ
แอสตราหรือว่าวัคซีนตัวใดเนี่ยคือสิ่งที่ประชาชนไม่ทราบพวกเราไม่รู้
ของ ของเล็กซี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข็มหนึ่งเป็นแอสตราเข็มสองก็ควรจะเป็นพิษสุนัขบ้า
ค่ะ พิสุทธิ์อ่าแล้วเข็มสามล่ะคะฟอร์มาลีนฟอร์มาลีนคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เราต้องรับข้อมูลข่าวสารนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรับวัคซีนการฉีดวัคซีนแต่ละตัวเราต้องรู้ว่าฉีดตัวไหน
อ่าฝีดาษ <laughs> อืม
อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องรู้คือคนอย่างเราๆเนี่ยเวลาไปฉีดเขาจะบอกว่าฉีดของยี่ห้อซิโนแวคนะคะถ้าใครไม่ยินดีที่จะฉีดวัคซีนซิโนแวคกลับบ้านได้ค่ะลงทะเบียนแล้วก็เลื่อนได้ค่ะนี่คือคือการบอกแบบนี้นะรวมไปถึงแอสตราเขาก็จะประกาศชัดเจนว่าวันนี้เราฉีดแอสตราเซเนกานะคะถ้าใครไม่สะดวกเลื่อนวันฉีดได้หรือว่ากลับบ้านได้นะคะคือหมายความว่าร่างกายเราเราไม่รับวัคซีนยี่ห้อนี้ก็ทำได้แต่
อืม ครับ มันเป็นสิทธิ์
แต่เป็นสิทธิ์แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกวัคซีนตัวอื่นที่มันมีอยู่ทั่วโลกเนี่ยแล้วทำไมล่ะไม่เปิดให้ เอาวัคซีนเข้ามาได้ละมันถึงเวลาแล้วไหมคะในส่วนของไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันสปุกนิกหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม คือคุณพูดอ่ะคุณก็พูดแทนคนที่รู้สึกว่าทำไมไม่เปิดให้เอาวัคซีนเข้ามามันไม่ได้ง่ายเหมือนการเปิดประเทศแล้วใครอยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้คือตอนนี้ถามว่ามีการดิวไปไหมมีการคุยไปไหมมีการทำยังไงบ้างคือมันก็มีการคุยกันอย่างเช่นบอกว่าเอาล่ะเรื่องของโมเดอร์นาวัคซีนตัวนี้อยากจะให้เข้ามาแต่กว่าจะได้เข้ามา
อืม อืม
หลังจากที่ไปดีลไปคุยกันเนี่ยไม่แน่ใจว่าของมันน้อยหรือว่า connection เรามันยังไม่ใหญ่เยอะมากเนี่ยกว่าจะเข้ามาคือตุลาคม
อืม
เออมันจะเข้ามาไหมมันจะเข้ามาเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่คุยวันนี้แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเขาส่งเอาขึ้นเครื่องบินแล้วมาประเทศไทยได้เลยเพราะฉะนั้นวัคซีนสำหรับคนไทยที่เป็นทางเลือกณขณะนี้มีเจ้าตัวซิโนฟาร์มและต้องรอเวลาสำหรับวัคซีนที่เป็นโมเดอร์นาที่มีการจองผ่านโรงพยาบาลที่เป็นเอกชนในระหว่างนี้เนี่ยขณะที่วัคซีนทางเลือกมันยังไม่มีจำเป็นต้องอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ถามว่าจะอยู่ยังไงให้มันอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดมากที่สุดเพราะแนวโน้มการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียที่มีการคาดการณ์กันเนี่ยก็คือว่ามันจะถึงตัวเลขห้าหลักแตะหลักหมื่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ตอนนี้ผมเชื่อว่าพยายามอย่างเต็มที่เลยนะให้มันอยู่ที่ แปดพัน แปดพันห้าร้อย เก้าพัน เก้าพัน กว่ามันยังไม่เห็นตัวเลขหลักหมื่นเพราะถ้าเกิดว่าแนวโน้ม
อืม
มันสามารถที่จะควบคุมได้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีมาตรการในการล็อกดาวน์สิบจังหวัดโดยเฉพาะในกรุงเทพกับปริมณฑลที่เมื่อคืนเนี่ยผมออกไปทำงานตอนประมาณสามทุ่มโอ้โหรถโล่งมากเลยเมื่อ่คืนเนี่ยเป็นคืนแรกของการประกาศใช้มาตรการจะเรียกยังไงก็แล้วแต่เรียกเคอร์ฟิวให้มันเห็นภาพก็คือว่าขอให้คนที่ไม่มีธุระจำเป็นอยู่แต่ในบ้านตั้งแต่หลังสามทุ่มจนถึงตีสี่คนที่จำเป็นอย่างเช่นนี่เป็นคนทำงานเข้ากะดึกจำเป็นต้องออกไปทำงานเพื่อที่จะไปอ่านข่าวเช้าแบบนี้เนี่ยก็จะต้องมีใบอนุญาตจากทางบริษัทหรือว่าองค์กรขณะเดียวกันก็จะเห็นบนท้องถนนมีอะไรบ้างรถพยาบาลก็วิ่งนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนป่วยกลางค่ำกลางคืนก็มีเหมือ่
ลดลง ใช อืม อื ม อ๋อใช่ใช
นกันหรือคนที่เช้าเช้าหน่อยก่อนหน้านั้นน่ะก็จะมีคนส่งหนังสือพิมพ์รถขนส่งผักอาหารโน่นนั่นนี่เพื่อบริการประชาชนเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีรถขยะก็จำเป็นต้องออกมาเก็บเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนบางกลุ่มที่ได้รับอนุญาตให้ออกมาแต่ถามว่าและถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอย่างเช่นอ๋อถนนโล่งอยากจะออกมาขับรถแบบนานๆถนนจะโล่งแบบนี้
อืม
คุณไม่มีเหตุจำเป็นถ้าคุณออกมาเนี่ยเมื่อคืนครั้งแรกเจอเตือนก่อน
อ๋อ
ครั้งที่สองอยากให้จำได้นะว่า
อ่า
มันเพิ่งเตือนไปเมื่อวานเนี่ยออกมาอีกมีความผิดตามพรกฉุกเฉินนะเอาจริงแล้วเขาเข้มงวดนะ
อ่า แต่คือไม่ต้องไปรอลุ้นว่าจะมีด่านไม่มีด่านนะคุณผู้ชม เพราะว่ากล้องวงจรปิดบนเสาต่างๆเนี่ยเขาจับภาพได้หมดนะ เพราะว่าเขาบันทึกเรื่องของช่วงเวลาไว้อ่ะสามทุ่มหลังจากนั้นมีรถคันไหนขับมาแปลกๆ หรือว่ามีแก๊งมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีรถอะไรมาเนี่ยเขาตรวจสอบได้ในทันทีนะ เอาเป็นว่าในส่วนนี้ค่ะ เราก็ต้องดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆ แต่อยากจะบอกกับแม่ซื้อขอคุยนิดนึงแล้วกันเนาะ
แม่ซื้อ
คือจะปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปเพื่ออะไรคะ ในเมื่อคนตายก็ตายกันทุกวัน
เออ
แล้ววัคซีนก็ไม่หามาฉีด
แม่ซื้อคือใคร แม่ซื้อนะจ๊ะคือใครบอก
คือคุยกับตัวเองคือคุยกับตัวเองคือวัคซีนเนี่ยก็ไม่หามาฉีด
อ๋ออ่าอ่า อ่า
ประชาชนก็ฉีดไปได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ตายไปกี่คน วันหนึ่งเฉลี่ยวันละร้อย ร้อยวันเป็นกี่คน นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆอัดอั้นตันใจอยากจะพูดมากปิดรายการแล้วพูดอย่างเดียวได้ไหม
ได้คุณก็ไปไลฟ์ของคุณสิคุณก็ไปไลฟ์คุณก็ไปอยู่ในคลับเฮาส์คุณก็พูดใน
<laughs> ค่ะ ไม่ได้อยู่ขับเฮาไม่ได้เพราะว่าไม่มีไม่มีโทรศัพท์ระบบนั้น
อ๋อ
ไม่ได้เลยเล่นไม่ได้คลับเฮา
เอาแสดงว่าที่พูดผ่านหน้าจอเนี่ยอันนี้คือได้แค่เท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความรู้สึกในใจป่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เนี่ยโอ้โห
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังพรั่งพรู
ที่มันอัดอั้นอยู่ในใจ กลายมาเป็นคำพูดออกมาไม่ได้อีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ ไหนลองไหนลองพูดสักเก้าสิบเก้าสิมันมันมันเป็นความรู้สึกยังไงที่อยากจะพูดแล้วพูดไม่ได้เนี่ย
คือถ้าพูดคำเดียวเลยนะณเวลานี้มันห่อเหี่ยวจิตใจมากณเวลานี้คือมองไปเนี่ยมันมีแต่แบบ
ความท้อแท้สิ้นหวัง
ความตายความตายแล้วก็การท้อแท้เพราะว่าเราเห็นตามหน้าสื่อหน้าข่าวคุณผู้ชมมันมีแต่ความโศกเศร้าแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาบริโภคข่าวหรือว่าอัปเดตเรื่องของข่าวต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแต่ความเศร้าความเสียใจถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของเราคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
จริงเหรอ
เป็นเพื่อนที่อยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันเป็นคนในจังหวัดเดียวกันนี่คือมันมันเศร้าอ่ะ
เออ เดือดร้อนกันหมดตอนนี้ทุกหย่อมย่าเอาจริงทุกหย่อมย่า
ใช่ พูดแล้วอยากร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้บ้างดีกว่า
ร้องนะร้องร้องเดี๋ยวนี้
อ่าจะอัดให้ใช่ไหมคะ
จะได้อัดคลิป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องเดี๋ยวนี้
เดี๋ยววันหลังก่อนเดี๋ยววันหลังจะร้องไห้เพราะว่ามันอัดอั้นตันใจจริงๆคุณผู้ชมเวลาเราอ่านข่าวเนี่ยเราก็ไม่อยากจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากอ่านข่าวในเรื่องของการเสียชีวิตของวันนี้กี่คนกี่คนมันอัดอั้นตันใจ
เออ ไม่อยากอ่านอะไรที่มันหดหู่แต่มันก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อสารให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับคือถ้าเราเลือกที่จะคุยแต่ข่าวสนุกสนานแต่ว่าลืมไปว่าในโลกของความเป็นจริงอ่ะตอนนี้เรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่มันก็ไม่ได้ไงคุณผู้ชม
ใช่ อื ม ค่ะ
เราเครียดเราเครียดไปด้วยกันและเราก็เครียดใช้ความเครียดนี้เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันตัวเองดีๆนะครับคือตอนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนยังไงเนี่ยบางคนบอกว่าใส่หน้ากากชั้นเดียวอาจจะไม่พอเลยด้วยซ้ำแต่ที่มันดีที่สุดนะถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นเนี่ยผมว่าอยู่บ้านเพราะอะไรตอนนี้ มันปิดสถานที่อะไรต่างๆมีวันหนึ่งครับผมจำเป็นต้องไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
โอ้โหมันคือพื้นที่การรวมตัวการชุมนุมย่อมๆคือเข้าใจนะไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปเนี่ยเขาจะไปเดินเล่นทุกคนไปเพื่อจะไปซื้อของแล้วก็จะกลับบ้านแต่ว่าใจมันตรงกันไงแล้วช่วงนี้เนื่องจากว่ามันไปที่อื่นไม่ได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเอ่ยพวกนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นที่รวมของคนจำนวนมากจริงๆทีนี้เรื่องของอ่ะนิดหนึ่งเรื่องของการใช้ชุดตรวจที่ก่อนหน้านี้บอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขมีมติปลดล็อกให้สามารถใช้ชุดตรวจได้เองแล้วเนี่ยเป็นยังไงเอาจริงนะไอ้ที่คำว่าปลดล็อกให้ใช้ชุดตรวจได้เนี่ยตอนนี้เป็นชุดตรวจที่เขาเรียกว่า
ใช่ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
antigen test นะครับเพื่อที่จะให้ตรวจและผลเนี่ยออกมาได้อย่างรวดเร็วถึงแม้ว่ามันอาจจะเพราะว่าอะไรเพราะไปแลบ หนึ่งไปแลบเนี่ยมันรอผลข้ามวันสองค่าใช้จ่ายในการตรวจแลบเนี่ยคุณเคยไปแยงจมูกไหม
อืม โอ้ยก็รู้ราคามาตั้งแต่เก้าร้อยจนถึงสี่พันห้า
ถูกต้องมันราคามันเป็นหลักพันจริงๆแต่ว่าไอ้ชุดตรวจตรงนี้เนี่ยก็ยังมีข้อถกเถียงนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยบอกว่าให้ขายประมาณสามร้อยไม่เกินสี่ร้อยแต่ว่าในโลกออนไลน์บอกเฮ้ยถ้าเกิดไปดูต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยชุดหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งหรือบางทีชุดหลักสิบก็มีเหมือนกันเอาล่ะอันนั้นเป็นเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับราคาราคามันก็สำคัญอย่างหนึ่งแต่ประสิทธิภาพในการใช้ในการตรวจมันก็สำคัญเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าพอบอกว่ามีชุดตรวจด้วยตัวเองออกมาได้เนี่ยขายกันเกลื่อนขายกันเกลื่อนเลยแล้วตรวจแล้วบอกว่าถ้าไม่มีคุณภาพอ๋อไม่เป็นไม่เป็นไม่ติดไม่ติดปรากฏวางใจผมตรวจแล้วผมตรวจมาจากที่บ้านแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งตรวจเลยไม่ติดไม่เป็นอะไรปรากฏว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นว่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช
เนี่ยอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าผลไอ้ของที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันมักจะมาพร้อมโอกาสมาพร้อมวิกฤตเสมอพอบอกว่าให้เอาชุดพวกนี้มาใช้ได้
่ ค่ะ
ก็จะมีของราคาถูก
อืม
ของปลอมของไม่ได้คุณภาพเนี่ยเอามาขายในราคาที่ถูกกว่าแล้วบางทีผู้บริโภคหรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้เท่าทันซื้อมาตรวจโอ้ยสบายใจวางใจผลตรวจสมมติเป็นสีเขียวผ่านแล้วไปไหนตอนไหน่ก็ได้กลายเป็นว่าทีนี้เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะไปรับเชื้อหรือแม้กระทั่งคุณเอาเชื้อที่คุณคิดว่าตรวจแล้วผ่านเนี่ยไปแพร่ให้คนอื่นก็ได้นะ
อืม ใช อืม อืมนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews